ลำดับต่อไปนะครับก็จะ ตอนที่ได้เดินทางมาต้อนรับคณะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเริ่มจากคุณพ่อถวันภูขำนะครับประธานศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านภูครับ ท่านต่อมานะครับ คุณศักดาชัยปทุมนะครับ อดีตสทนะครับเทศบาลตำบลเป้านะครับและ ท่านผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์แสงโคตรครับ รวมไปถึงพี่น้องชาวบ้านภูนะครับที่ได้เดินทางมาต้อนรับ แขกผู้เกียรติทุกท่านในวันนี้นะครับ ลำดับต่อไปกระผมจะ ขอตัวแทนจากท่านที่เดินทางมาในวันนี้นะครับได้แนะนำบุคลากรรวมถึง ได้กล่าววัตถุประสงค์ที่ได้เดินทางมาในวันนี้นะครับไม่ทราบว่า ให้ท่านใดดีครับ คุณพี่ช่อเพชรเลยนะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะเรียนท่านวัฒนธรรมจังหวัด มุกดาหารท่านผอ.สวท.จังหวัดมุกดาหารท่าน หัวหน้าส่วนราชการนะคะท่านผู้เกียรติทุกท่านนะคะและก็พ่อแม่พี่น้องเครือข่ายชุมชนท่องเที่ยวนะคะที่มาร่วมกิจกรรมเที่ยวชุมชนยลวิถีต้นแบบ ในวันนี้นะคะ ในวันนี้นะคะจังหวัดมุกดาหารโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะคะก็ได้จัดกิจกรรมท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวชุมชนต้นแบบที่บ้านภูนะคะ ได้รับเกียรติจากท่านผู้เกียรติหลายท่านนะคะ ท่านแรกนะคะขออนุญาตแนะนำค่ะ ท่านอนุชิตชนวัฒน์ปัญญานะคะวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหารค่ะเป็นผู้นำทีมมาเที่ยวชุมชนยลวิถีบ้านภูในวันนี้ค่ะ ค่ะท่านที่สองนะคะท่านฉัตรสุดาโคตรพัฒน์นะคะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหารค่ะท่านเป็นตากล้องอยู่มุมนั้นนะคะวันนี้ถ่ายภาพเองนะคะค่ะ ท่านต่อมานะคะ ค่ะ ท่านต่อมาเป็นผู้แทนของท่านท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดมุกดาหารนะคะน้องภูมิสิทธิ์ฉายสวัยนะคะค่ะและวันนี้นะคะได้รับเกียรติจาก ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ค่ะดร.เกรียงศักดิ์ศรีสมบัตินะคะรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาคุณภาพองค์กรและกิจการนักศึกษานะคะ จากราชภัฏร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็มีชุมชนคุณธรรมจากชุมชนคุณธรรมและชุมชนยนต์วิถีนะคะ วัดป่าวิเวกวัฒนารามนะคะหรือวัดหลวงปู่จามค่ะที่มาร่วมงานที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะค่ะชุมชนยนต์วิถีวังเทียมเมฆค่ะอยู่บ้านวังนองนะคะอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารค่ะมา5ท่านนะคะมาทั้งหมด5ท่านนะคะค่ะ ชุมชนยนต์วิถีบ้านด่านมนอำเภอนิคมคำสร้อยค่ะ ชุมชนยนต์วิถีจากวัด มโนภิรมนะคะบ้านชะโนดนะคะอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารค่ะ ที่นี่มีโบราณสถานด้วยนะคะแล้วก็มี creator นะคะ สื่อที่มาร่วมในวันนี้นะคะก็มี คุณครูบัวสอนนะคะค่ะ มากับ สามีนะคะแต่คนละช่องนะคะวันนี้แยกกันนะคะค่ะแล้วก็ หนุ่มผู้ไทย เกิดผู้ไทยสะใภ้อุบลค่ะขออภัยค่ะหรือลุงตินะคะลุงตินะคะแล้วก็เพจ หลายเพจนะคะก็มีน้องเจมส์นะคะ ซึ่งเป็นแอดมินของ วัดป่าวิเวกวัฒนารามนะคะถ้าท่าน เป็นสายธรรมะนะคะก็จะเข้าไปชมได้นะคะ แล้วก็มีเพจที่นี่มุกดาหารนะคะค่ะค่ะ หลายท่านนะคะมีเพจหนุ่มผู้ไทยบ้านแวงนะคะอดีตท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะมีช่อง YouTube ของตัวเองนะคะผู้ใหญ่สุภาสิทธิ์บุรัตน์นะคะค่ะ ก็มีเครือข่ายมาร่วมมากมายเลยนะคะคุณครูพัฒนะค่ะ
ครับขอขอบคุณคุณพี่ชอเพชรวิเศษศรีนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญทาง คุณพ่อทวนผิวขำนะครับได้กล่าวต้อนรับคณะที่ได้เดินทางมาในวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหารนะครับ แล้วก็ ท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏ ร้อยเอ็ดเนาะนะครับ พี่น้อง สื่อมวลชนตลอดจน สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยมุกดาหาร และก็ท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดมุกดาหาร ประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหาร นะครับททท.สำนักงานการท่องเที่ยวททท.แห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานนครพนมนะครับ ตลอดจนพี่น้องชุมชนเครือข่ายการท่องเที่ยวยนต์วิถีทุกๆชุมชนที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนว่า นะครับนำเรียนว่าเอาตามความฝันเลยเนาะชาวบ้านภูสามัคคี สู้วิถีแบบพอเพียง สร้างชื่อเสียงสู่เรียนรู้ ฟื้นฟูวัฒนธรรมภูไทย รักใส่ใจในพิพิธภัณฑ์ ภูสวรรค์ถิ่นลื่นลมเพลินเที่ยวชมหมู่บ้านโฮมสเตย์นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่ามาบ้านนี้คนสำราญ งานสำเร็จนะครับคนสำราญงานสำเร็จก็จะสำราญได้ก็ต่อเมื่อเข้ามาแล้วอากาศมันดี นะครับอากาศดี อาหารดีและอารมณ์ดีสามอาสำคัญมากนะครับอากาศดีอาหารดีและอารมณ์ดีขึ้นอยู่กับ นะครับเจ้าบ้านที่มีความสมัครสามัคคีกันนะครับ ก็ ในนามพี่น้องชาวบ้านภูขอต้อนรับคณะ ด้วยความภาคภูมิใจและขอให้ท่านอยู่และชมนะครับบ้านภูยนต์วิถี ให้เป็นมีความสุขตลอด เวลาที่ท่านได้พบเห็นนะครับแล้วก็นำไปเป็นเครือข่ายในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนในจังหวัดมุกดาหารนะครับโอกาสต่อไปด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับคณะในนามพี่น้องชาวภูด้วยความภาคภูมิใจยิ่งครับ ขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณนะครับคุณพ่อถวันพิวคำนะครับที่ได้มากล่าวต้อนรับคณะทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหารนะครับได้มา กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการเดินทางมาในครั้งนี้นะครับขอเรียนเชิญครับ
ดู อย่าเป็นทางการเลยเป็นสบายสบาย เนี่ยเป็นทางการนิดนึงนะ ก็ กราบเรียนคุณพ่อฮะถวัน แล้วก็พี่น้องชาวบ้านภู ที่เคารพรักทุกท่าน รวมถึง พี่น้องชุมชนเครือข่ายวันนี้สำคัญยิ่งนะ วันนี้เรามาเราไม่ได้มี อะไรมากมายครับเรามาท่องเที่ยวแบบวิถีชาวบ้านวิถีชุมชน บ้านภูเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญของชาวจังหวัดมุกดาหาร ใครมามุกดาหารบอก ต้องมาสัมผัสบรรยากาศบ้านภู บ้านภูมีกลิ่นที่ สำคัญที่คุณพ่อได้พูดถึงเมื่อกี้มาแล้วต้องมีอารมณ์ดี อาหารก็อร่อย นะครับอากาศก็ดีเพราะว่าอยู่หลังเขา เพราะงั้นบรรยากาศเหล่านี้ท่านมาสัมผัสง่ายๆเมื่อท่านมาวันนี้ท่าน ต้องสูบบรรยากาศให้เต็มปอดกลับไปเพื่อให้ร่างกายของท่านแข็งแรงจะได้มาเยี่ยมชมบ้านภูบ่อยๆนะครับและก็จะเชิญพี่น้องบ้านภูเนี่ยไปเยี่ยมชม ชุมชนต่างๆที่มาเนี่ยหลายอำเภอ เดี๋ยวจะพูดผิดด่านมน อะไรวัดมโนภิรมย์ แล้วอะไรอีกฮะ คุณแม่เติมได้ ฮะ บ้านห้วยทราย เดี๋ยวพูดผิดเพราะงั้นแต่ผมไปทุกแห่งเพราะงั้นบรรยากาศแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน แต่ยังคงรักษาความเป็นรากเหง้าที่ดีงามเพราะงั้นจะไปที่อื่นจังหวัดอื่นจะไม่เหมือนจังหวัดเราเรามาดูวิถีของเราง่ายๆแต่สบายสบายแล้วกลับไป บ่งบอกถึงความสุขได้เพราะงั้นพี่น้องครับ ถ้าท่านมาที่เนี่ยท่านก็พบแต่ความสุขแล้วก็สุขภาพก็ดีกลับไปและก็จะได้ชมชิมช็อป สิ่งที่ดีงามที่บ้านภูช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจใครมีเงินเยอะใช้เยอะไม่ต้องเกรงใจนะฮะพร้อมที่จะควักออกมาใช้เพราะงั้นวันนี้ขอให้พี่น้องเบิกจ่ายได้สบายเดี๋ยวมีเงินผู้สูงอายุก็เยอะ แล้วก็ <laughs> มีอีกเยอะมากมายเดี๋ยวรัฐบาลก็จะส่งเงินมาอีกอะไรนะปลัดใช่ไหม อะไรนะเขาเรียก เงินอะไรนะ คนละครึ่งเพราะงั้นวันนี้ท่านจ่ายก่อนเดี๋ยวเงินคนละครึ่งจะมานะเพราะงั้นเชิญชวนพี่น้องได้จับจ่ายใช้สอยนอกจากมาชมบรรยากาศแล้วมาช่วยกันใช้เงินด้วย แล้วก็มาต้อนรับมากอดอกไออุ่นด้วยกันนะครับก็ วัตถุประสงค์ประมาณนี้เพื่อให้พี่น้องได้เห็นได้รู้จักและคุ้นกันแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกัน อย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบอกว่ารู้รักสามัคคีเห็นกันก็ทักทายกันชาติเราก็จะได้เจริญรุ่งเรืองครับช่วยกันครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับขอขอบคุณนะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหารเป็นอย่างสูงนะครับต่อไปเราก็จะได้สร้างเครือข่ายร่วมกันเนาะต่อไปนะครับก็จะได้ให้ทุกท่านได้ไปที่ฐานเรียนรู้เลยนะครับเพื่อกระชับเวลาเนาะจะได้ให้ คุณพ่อศักดาชัยปทุมเป็นผู้นำขบวนนะครับทุกท่านเรียนเชิญเลยนะครับตามคุณพ่อศักดาชัยเลยครับ
ครับ ต่อไปก็คงจะไปเบื้อง
หาอุปกรณ์ป้องกันแดดด้วยนะครับอย่างเช่นร่มหรือหมวกนะครับ
กลุ่ม วิถีชีวิตต่างๆครับ ในชุมชนครับ คลิปนี้ก็คงจะ
เนื่องจากว่าช่วงนี้
เอาเพียงแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ
กำลังจะพ้นจากหน้าหนาวแล้วนะครับอากาศค่อนข้างร้อน